อยากจะถามว่าที่ตั้งไลน์กรุ๊ปมาเพื่ออะไร
แฟนคลับผมอยู่กันทั่วประเทศเยอะมาก ก็อยากจะรู้ว่าทุกคนอยู่ภาคอะไร อยากอยากรู้ว่าทุกคนอยู่จังหวัดอะไรบ้าง แต่ซึ่งถามว่าใน ไอ จี ก็มีในเพจก็มี มันก็ มันก็เป็นแบบ ไม่ส่วนตัวมากๆ คือทุกคนมันข้อมูลมันก็ไม่ชัดเจน ผมอยากได้ที่ตั้งขึ้นมาแบบ ในกลุ่มเป็นสี่ห้ากลุ่มเนี้ยผมอยากทำขึ้นผมอยากจะรู้ว่าอยู่จังหวัดอะไร อยากจะรู้ว่าชีวิตประจำวันของแต่ละคนทำอะไรบ้าง แล้วก็อยากให้ เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ย คุยกัน อยากให้รู้จักกันเหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เพราะว่าแต่ละคนใน ไอ จี ก็ต่างคนต่างเม้นต่างคนต่าง กดไลค์อะไรอยู่แล้ว ไม่ได้มาคุยกันอยู่แล้ว ที่ผมทำแบบนี้ก็อยากให้คนคุยกันมากกว่า
อืมอยากจะบอกอะไรเขาไหม
ก็อยากจะบอกว่า ก็ไม่แน่วันดีคืนดีในอนาคต กลุ่มนี้อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าอาจจะมีคนผิดกฎก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี้ยมันก็เป็นส่วนตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะมีกฎอยู่บ้างที่จะให้ทุกคนทำตามกฎแต่ก็มีบางคนที่อาจจะมีหลุดบ้างแหวกบ้าง ก็ก็อีกไม่นานแหละฮะถ้าถ้ายัง ถ้าผมแบบ control ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คงต้องต้องออกจากกลุ่ม ผมก็ต้องขอออกกลุ่มเอง แต่กลุ่มนั้นก็ยังมีอยู่ได้ แค่นั้นเอง